อ๋อลูกค้าโทรมาสั่งก็มีใช่ป่ะป้ากบเนาะ
ก็บางคนก็ถ้าเรารับได้นะถ้าเรารับได้บางบางทีนะ
ครับ อ๋อ
เสร็จแล้ววะ ร้อน
นี่ประกอบขายไหม
ขายขายทุกวันนะขายทุกวันยกเว้นวันพุธ
นี่ประกอบขายแล้วก็ อยากแห้ง อยากแห้ง
ค่ะ
ขอบคุณนะครับ
เป็นไงคะ คือครั้งแรกเขาไม่รู้เรื่องไง
ยังอยู่นะ
ยังได้ได้สามสามปี
สวัสดีครับ Dummy_Channel ครับผม คลิปนี้นะครับอยู่ที่ร้านยำป้ากบ สามแซ่บนะครับประจวบคีรีขันธ์นะครับ
โอ้นะ
พิกัดก็มาจากกรุงเทพนะครับผม
พี่โจกินเหล้าพี่โจบอกพี่โจก็ไม่กินพี่โจไม่กินเหล้ากินเลย
มาจากกรุงเทพนะครับ ถึงแยกประจวบนะครับเลี้ยวขวามาทางหนองเสือนะครับผม
นะ
ประมาณสองร้อยเมตรนะครับร้านอยู่ขวามือนะครับ
แจงกรอบมันที่แถมให้กินแก้เผ็ด
อยู่ตรงข้ามกับเซเว่นนะครับ
แจงแล้วก็แจงเอาข้าวโพดใส่ถ้วยอ่ะ ข้าวเปล่าๆอ่ะมันจะกินแก้เผ็ด
คุยกับป้านะ
ไม่ใส่ปลาร้านะ
ปูม้าไม่ล้า
ไม่ล้าแซ่บแซ่บ
แซ่บแซ่บเผ็ดเผ็ด
ช่วงหักค่าเวลานะ ไว้ตรงไหนครับ
เอา
เดี๋ยวมาเข้าตู้เย็นก่อนนะ
ครับ
ติดใจใช่ป่ะเมื่อวานเนี้ย
ได้จ้า
สิบสองจ้า ปูมา ได้จ้าของเตของพี่ใช่ไหมปูม้ามะม่วงเนาะเผ็ดน้อยๆปลาร้าไหม ได้เนาะ ใส่ข้าวโพดยัง
มีปูม้านะครับวันนี้
แต่
ไข่แดงเค็ม หอยแครงนะครับ กุ้งสดปูจืด
แดงน้ำเชื่อมหน่อย เย็ดเหี้ย
อะไรครับประธานโทษครับ
เปล่าค่ะไม่ได้ว่าอะไรค่ะ
ไม่ค่อยได้ยินนะ
ให้เซ็นเซอร์ด้วยนะ
ป้ากบบ่นอะไรกันไม่รู้
เอาเลยเอาเลย
อ๋อ กิน
แล้วเห็นอะไรนะ ว่าทำเลยละ
อ่า
อร่อยต้องอร่อยแน่
ขอบคุณค่ะ
เธอทำคิวหนึ่ง
เสร็จแล้ว
คิวหนึ่ง
คิวหนึ่งทำเสร็จแล้ว
โอ้ แบ็คพอแล้วล็อก
เมื่อกี้มีลมมาลมไปไหนแล้ววะ ร้อน
เอาให้พี่เขาที่รถ เป็นพันอีกแล้ว
มาซื้อร้านนี้ชอบมีแต่คนแบงค์พันเนอะ
แม่แม่ทอนตังค์ให้หน่อยเด้อ
จริงๆนะ
สามร้อยยี่สิบ
อีกอย่างจะแลกธนาคารมาไปแล้ว
เอาเท่าไหร่ ตอนหกร้อยแปดสิบเลข
ใช่
พอละ
อืม ขอข้าวโพดอย่างเดียวหนึ่งถุง เอามะเอามะม่วงนะมะม่วงอย่างเดียวนะขอบมะม่วงอย่างเดียวมะม่วงอย่างเดียว มะม่วงอย่างเดียวหนึ่งถุง
เอาเอามะม่วงเลยโคตร
มะม่วงมะม่วง
ยำปูม้า
ต่อสิบสาม ดูวันนั้นไม่เสร็จละ
นี่ประกบขายไหม
ขายขายทุกวันนะขายทุกวันยกเว้นวันพุธ
นี่ประกบขายแล้วก็
พอดีวันนี้วุ่นเรื่องทำบัญชีไอเนี้ยบัญชีน้ำยำด้วยนะที่เปิดใหม่อ่ะเปิดรอบใหม่อ่ะ
อ๋อครับ
ทำเสร็จแล้ว
ไม่ตกค้างนะ
โปรรอบที่แล้วจบแล้วไม่ตก
อ่า
ได้เกินเกือบหมดแล้ว
ก็บางคนมาเม้นใน
ได้ก็เกือบหมดบางทีเชียงใหม่มันก็ต้องใช้เวลาไง
ผมก็ไม่รู้ว่า อ๋อครับ
ที่ไกลๆอย่างเงี้ย
ยังไงก็คนที่สั่งน้ำยำนะฮะ
มันได้ได้ได้แน่นอนทุกคนน่ะ
เข้าไปที่เพจเฟซบุ๊กประกบนะฮะ ธนากรสุจินดานะ
แต่รอบนี้ปิดรับแล้วก็คือสั่งได้แต่เป็นรอบหน้าแล้ว
รอบสิบแปดใช่ไหม
ใช่
รอบ
รอบที่แปดปิดแล้ว
ปิดไปแล้ว
นะสิบแปดเพิ่งเปิดไม่ใช่เหรอ
เปิดไปแล้วปิดแล้วเพราะเต็มแล้ว
เพิ่งเปิดไม่ใช่เหรอปิดแล้วเหรอเต็มอีกแล้ว
เกี่ยวได้กี่ขวด ครั้ง
มันร้อย
น้ำยำป้ากบนะครับผม
สามร้อยแล้วว่าเดี๋ยวจะทำเดี๋ยวจะส่งไม่ทันจะมีปัญหาอีก
ร้อยอ่านะนะ
เดี๋ยวตัดปัญหาไปแบบว่าเอาแค่แบบพอกำลังพอพอ
เปิดปุ๊บปิดปั๊บ
ที่ ต้องการ ก็รอรอบหลังรอบสิบเก้านะครับ
รอบสิบเก้าใช้กับอาทิตย์หน้า
ใครสนใจยังไงก็ติดต่อเข้ามาในเฟซ
เพราะวันเดียวอะที่ทักมานะ เป็นร้อยออเดอร์ที่ทักมานะ
ครับ ธนากรสุขจินดานะครับ เฟซบุ๊กนะ ติดต่อมาทางอ่า YouTube ผมไม่ทราบนะว่ายังไงกันนะฮะก็คือมาติดเฟซประกบได้เลยนะครับ
อะไรจ๊ะ
ภาษาอังกฤษนะฮะธนากรสุขจินดา
ข้าวโพดกุ้งสดเนาะ เผ็ดไหมเผ็ดไหมลูก
เอาเป็นกลาง
ปลาร้าไหมลูกใส่ปลาร้าไหมใส่ได้นะ
โอ้กุ้งสด
นี่เป็นไงเขา เนี่ยของตัดลุงเมื่อกี้
อ๋อ
ปูม้าปูม้า
เพิ่มเดี๋ยวใช่ไหม
ข้าวโพดอย่างเดียวป่ะลูก ข้าวโพดอย่างเดียวเนาะ เดี๋ยวรอสั่งได้เลยสักพี่จ้า หมดคิวแล้ว อะไรจ๊ะ สั่งได้เลยนะมาเร็วเค็มเร็ว มาคิดเลยนะคิดได้ เป็นไงตัวเอง
เอากุ้ง
แต่ถ้าไม่หมดใส่ถุงใส่ถุงได้เก็บไว้กินได้ตัวเอง
ไข่แดงไหมไข่แดงอร่อย
เจ็ดสิบบาทค่ะ
เผ็ดไปใช่ไหม เผ็ดไปใช่ป่ะ
กุ้งอะไรครับ
เอายำข้าวโพดค่ะ เอากุ้งสดแล้วก็หอยนางรมแล้วก็ไข่แดง
ใส่เลยดิ โอเค
เผ็ดน้อย
ปลา
ไม่น้ำ
ไม่ไม่ไม่น้ำไม่ล้า
เวลา
ไม่ล้า
ไม่ต้องใส่น้ำเลย
เผ็ดน้อยนะจ๊ะ
เอาพริกแห้งตำเข้าไป
ยำแห้งอะ
ยำแห้ง ยำแห้ง
ค่ะ
ขอบคุณนะครับ หอยแครง เอ้ยหอยนางรมไข่แดง
กุ้งอะไร กุ้งหอยแครงแคง
กุ้ง
กุ้งสดหอย
ค่ะค่ะค่ะ
สดนางรมไข่แดง
นางรมแล้วก็ไข่แดง
ไข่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 แดง
อ่ะกินก่อนจ้ะ กุ้งมันแจง
เอาพูดพูดช้าๆนะครับฟังไม่ทันครับ
อร่อยแล้วค่ะ
ๆอร่อยเนาะกุ้งหมดแล้วเฮ้ย
หมดแล้วหอยแครงก็หมด
ผักแกงก็หมดแล้วนะ
หมดแล้วหมดทุกอย่าง
แล้วก็หอยนางรม
หอยนางรม
หอยนางรม
หอยใหญ่อะ หอยใหญ่ๆ
หอยใหญ่ไข่แดง จริงๆบางคนบอกว่าคำว่าหอยมันไม่สุภาพนะจริงๆมันก็ไม่ได้เกี่ยวมันก็สุภาพ
มันคือชื่อชื่อหอยอ่ะ
ชื่อหอยนะครับเราก็ไปคิดไปเอง หอยนางรม ไข่แดงอ่าครบแล้วนะ
ใช่ค่ะ
โพดม่วงโพดม่วง
ข้าวโพดมะม่วงนะจ๊ะ ข้าวโพดอย่างเดียวหนึ่งจ้า สามสาม ก่อนลืมอาชีพมัด เมื่อก่อนนะ
เมื่อก่อนเคยมัดแกงขายเหรอ
ไม่ไม่ใช่สมัยเด็กๆเคยนี่ขายขนมหวานขนมที่ฟูกับที่บ้านกับกับยายอย่างเงี้ย
ขนมหวาน อ๋อครับ ก็เลยมัดเก่งนะ
ถึง ถึงว่าโตมาหน้าหวานเลย
ดูดิ มันเต่งแบบมันเต่งมากเลยอะ เคยมันระเบิดตู้ม กุ้ง กุ้งกุ้งของพี่เลย ขอบคุณค่ะ ให้หนูใส่ผ้าปิดปากแล้วหนูจะคุยกับใครอะ
กดติดตามนะเดี๋ยวจะคลิปรีวิวขับรถแบบให้นะ ที่แยกประจวบนะครับจังหวัดประจวบ ก็รอ
เซเว่นอะที่เคยซื้อบ่อยๆอะยำข้าวโพดอ่ะ
ประกอบประกอบใส่อะไร
ข้าวโพด
เผ็ดไหม ปลาร้าป่ะ
พี่ไปดีกว่า
อ่ะพี่โจไปให้ผมครับไปส่งไหม
ไม่พี่เดินไปนี้ไป ไม่ไปเหรอถ่าย เดี๋ยวแค่เข้ามานี่
อ๋อ
อืม
สีมันดีกว่านั่นมือถือผมไม่ได้เรื่อง ผมรอโน้ตแปด
รออยู่
รอเครื่องเนี่ยเกษียณ
พี่โจกลับมาหรอ
ครับ
ของจะหมดแล้วค่ะ เหลือแค่เนี้ย แดงอะใส่ถุงหรือว่าไง
ไม่เดี๋ยวเขาเลิกคิว
ก็มีใช่ป่ะประกบ
อืม
เนาะ
ก็สำหรับบางคนก็ถ้าเรารับได้นะถ้าเรารับได้บางบางคนนะ
ครับ อ๋อ
แต่ แต่ถ้ารู้จักเราถึงจะนั่น เราก็ไม่รู้เขาต้องการอะไรยังไงไง
บรรยากาศร้านยำป้ากบ สามแซ่บนะครับ ประจวบคีรีขันธ์ฝากเพื่อนกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ Dummy_Channel นะครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ไปกี่วัน ไปกี่วัน ให้แม่ไปส่งให้แม่ไปส่งไม่เป็นไร ไม่เป็นไร